สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาดูนะครับว่า มะพร้าวของเรานะครับมะพร้าวของเรา ซึ่ง มันไม่ค่อยโตนะครับผม นี่แล้วก็เป็นใบไม้ไหม้อย่างนี้นะครับเป็นเพราะอะไรนะครับผม นี่ครับใบไม้ไหม้อย่างนี้นะครับ เรามาดูต้นเหตุของมันนะครับใบไม้ไหม้อย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกมีอีกสองต้นนะครับที่เป็นหนักกว่านี้อีกนะครับ เราจะมาดูสาเหตุนะครับที่เป็นอย่างนี้นะครับผม นี่ครับเป็นไหม้ๆอย่างนี้นะครับเรามาดูสาเหตุกัน จะเป็นตั้งแต่ ใบแรกๆเลยนะครับนี่นี่ นี่นะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยว อันนี้ผม ฉีดยาเข้าไปแล้วครับ หล่นลงไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บออกไปให้ดูดีกว่าเนาะ อันนี้มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับผม นี่เขาจะอยู่ตั้งแต่กาบแรกๆนี่เลยครับเขาจะกินนะครับนี่อันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับนี่ นี่ก็เริ่มแล้ว นี่ครับนี่ก็เริ่มไหม้แล้วครับ เดี๋ยวจะเก็บไปให้ดูแล้วกัน นะครับ ว่ามันคืออะไร สำหรับต้นนี้นะครับก็ ค่อนข้าง อาการหนักนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับอาการหนัก อันนี้ผมใช้ เชียวไดฉีดแล้วนะครับ ครับ อาการค่อนข้างหนักนะครับผม นี่ครับตายเต็มเลยนะครับอยู่อยู่ในกาบนะครับมันอยู่ในกาบนะครับ ที่มันตายนะครับผม นี่ครับแล้วก็ ต้นโน้นนะครับ ต้นนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับผม นี่ครับ ปลูกไว้สามต้นนะครับเป็นหมดเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็เชียวไดนะครับผมเชียวได จัดเข้าไปเลยนะครับตายเลยครับตายหมดเลย นะครับ เราไปดูที่ผมเก็บออกไปบางส่วนนะครับ บางส่วนแต่บางส่วนมันก็ตกไปในกาบ นะครับผม อ่านี่นะครับสำหรับตัวเจ้าที่มา กัดกินนะครับดูดน้ำเลี้ยงของเอ่อ ใบนะครับผม นี่นะครับ จะเป็นตัวอย่างนี้นะครับผม อันนี้บางส่วนแค่นั้นครับที่มันตายนะครับผม ส่วนมากจะตกลงไปในกาบนะครับตาย ตอนแรกก็ว่าเป็นเพี้ยเป็นอะไรนะเจอเคียวไดเข้าไปนะครับเรียบร้อยนะครับผม เคียวไดยาฆ่าปลวกฆ่ามดนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ เต็มเลย ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นเชื้อราหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยครับก็ก็เลยไปถาม คุณมนตรี คุณมนตรีสวนพระรักอินทผลัมบ้านสุรังนะครับ ไปถามว่าเอ๊ะมะพร้าวที่ปลูกไว้ทำไมมันเป็น ไม่ไหม้อย่างนี้แกก็เลยบอกว่ามันจะมีตัวอะไร ตัวเพี้ยตัว ตัวแมงที่จะมากัดกินตั้งแต่ ยอดเลยนะครับก็เลย เคียวไดมาจัดการเลยครับผม นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหน เจอ ลักษณะนี้นะครับเคียวไดช่วยได้นะครับผม วันนี้ก็มาให้เพื่อนๆดู ประมาณนี้นะครับผม เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นนะครับที่ปลูกมะพร้าวนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ครับตัวร้ายนะครับผม วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ